สำนักงานจัดหางานจังหวัดพิษณุโลก ร่วมกับมหาวิทยาลัยนเรศวร ได้จัดโครงการวันมหกรรมอาชีพ โดยใช้ชื่อว่า มหกรรมอาชีพ สร้างอาชีพ สร้างรายได้เมืองแผ่นดินถิ่นสองแคว ในวันพฤหัสบดีที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ หอประชุมมหาราช อาคารอุทยานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มหาวิทยาลัยนเรศวร จังหวัดพิษณุโลก โดยมีรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สลินทิพย์แทนธานี อธิการบดีมหาวิทยาลัยนเรศวร เป็นผู้กล่าวสนับสนุนงาน นายทรงพลวิชัยขัดคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ได้ให้การต้อนรับ นายสุรพงษ์มูลพิมพ์ จัดหางานจังหวัดพิษณุโลกกล่าวรายงาน นางสาวปุญญวีไขว้พันธ์ รองอธิบดีกรมการจัดหางานเป็นประธานในพิธีเปิด โดยมีกลุ่มเป้าหมายได้แก่ประชาชนทั่วไป นักเรียน นักศึกษา และทหารกองประจำการที่จะปลดเป็นทหารกองหนุน เข้าร่วมกิจกรรมภายในงานเป็นจำนวนทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยหกสิบ คน ซึ่งกิจกรรมต่างๆในงานนั้นประกอบไปด้วยการบรรยายเส้นทางสู่ความสำเร็จทางด้านอาชีพ บะหมี่ถ้วยร้อน โดยได้เชิญคุณกิติพงศ์สุขเคหา กรรมการผู้จัดการบริษัทคิปปี้คอนสตอรี่ มาถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์โดยตรงแก่ผู้เข้าร่วมงาน และอีกทั้งยังมีการไลฟ์สดให้กับผู้ชมทางบ้านได้รับชม เพื่อเพิ่มช่องทางในการเข้าถึงให้ผู้ที่สนใจในด้านอาชีพนี้การจัดแสดงอาชีพที่เป็นนวัตกรรม เพื่อเปิดโลกทัศน์และจุดประกายความคิดทางอาชีพ ให้แก่ประชาชน นักเรียน นักศึกษา ให้มีโอกาสได้รู้จักอาชีพและลักษณะการทำงาน การประกอบอาชีพที่หลากหลายและมีความทันสมัย เป็นจำนวน สิบแปด อาชีพจาก ห้า สถาบันการศึกษา ได้แก่ มหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม วิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลก วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลก อาชีพนวัตกรรมของสถานศึกษาที่จัดแสดงได้แก่ การปลูกพืชด้วยแสงเทียมและโดรนทางเกษตร นวัตกรรมไฟโบอิน รถไฟฟ้าเพื่อสังคมผู้ประกอบการ ไมมูฟ ไม้เท้าอัจฉริยะ เตาประหยัดพลังงานไร้ควัน ชุดสเก็ตบอร์ดมือบำบัดแขน วัสดุปลูกยับยั้งเชื้อราในแคคตัส และสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์กรมหาชนจากกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มอัจฉริยะที่เชื่อมโยงข้อมูลของแต่ละหน่วยงาน ให้เป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่ในด้านแรงงานบนโครงสร้างเดียวกัน ซึ่งเป็นระบบที่จะช่วยในการสร้างโปรไฟล์ เพื่อรองรับการเพิ่มทักษะการมีงานทำ การศึกษาต่อ และยังเป็นกลไกในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต กิจกรรมการส่งเสริมอาชีพอิสระ โดยผู้เข้าร่วมงานสามารถลงมือปฏิบัติได้ด้วยตนเอง มีความหลากหลายและมีความทันสมัย จัดเป็น ยี่สิบเจ็ด อาชีพที่น่าสนใจ อาทิเช่น การทำน้ำอิตาเลียนโซดา การทำสลัดโรลต้นอ่อนผักบุ้ง การทำไดฟุกุ การจัดสวนตุ๊กตาจิ๋ว การจัดสวนทรายแก้ว กิจกรรมการจัดแสดงอาชีพเสมือนจริง โดยน้องๆนักเรียนนักศึกษาได้รับความรู้และทราบถึงรายละเอียดลักษณะการทำงานในแต่ละอาชีพ จากผู้ที่อยู่ในสายงาน มีจำนวนทั้งสิ้น ห้า อาชีพ ภาครัฐ ได้แก่อาชีพนักบินจากกองบิน สี่สิบหก จังหวัดพิษณุโลกอาชีพแพทย์ฉุกเฉินจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร อาชีพกราฟิกดีไซน์จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร และจากภาคเอกชนได้แก่อาชีพนักข่าว พิธีกร และอาชีพเพ้นเล็บ การจัดแสดงจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้รับงานไปทำที่บ้านจากจังหวัดพิษณุโลก และ แปด จังหวัดภาคเหนือตอนล่าง ประกอบด้วยจังหวัดพิจิตร นครสวรรค์ กำแพงเพชร อุทัยธานี สุโขทัย ตาก อุตรดิตถ์ และเพชรบูรณ์ ซึ่งงานนี้การจำหน่ายผลิตภัณฑ์ก่อให้เกิดรายได้เป็นจำนวน สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท และมีการสั่งจ้างตัดเย็บเสื้อนักศึกษาเป็นจำนวน หนึ่งร้อย ตัว ซึ่งก่อให้เกิดรายได้เป็นจำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นเก้าพัน บาท การจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มผู้สูงอายุ คนพิการและผลิตภัณฑ์ของผู้ต้องโทษ จากเรือนจำกลางจังหวัดพิษณุโลก เรือนจำจังหวัดพิษณุโลก ทัณฑสถานหญิงพิษณุโลก และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดพิษณุโลก บริการนวดแผนไทยและการประคบหม้อเกลือ จากกลุ่มโครงการส่งเสริมการสร้างงานและพัฒนาทักษะฝีมือแรงงานของสำนักงานจัดหางานจังหวัดพิษณุโลก โดยงบประมาณพัฒนาจังหวัดพิษณุโลก นอกจากนี้ยังมีการจัดจำหน่ายสินค้าราคาประหยัดจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลก และผลิตภัณฑ์โอท็อปจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลก การให้คำปรึกษาด้านแหล่งเงินทุน บริการทดสอบความพร้อมทางอาชีพ บริการให้คำปรึกษาทางด้านอาชีพ การแข่งขันตอบปัญหาอาชีพชิงรางวัล เพื่อให้ผู้สนใจได้เตรียมความพร้อมทางด้านอาชีพให้ตรงกับความรู้ ความสามารถและความถนัดของตนเอง โดยกองส่งเสริมการมีงานทำกรมการจัดหางาน และสำนักงานจัดหางานจังหวัดพิษณุโลก ข้อมูลข่าวสารทางด้านแรงงาน โดยสำนักงานแรงงานจังหวัดพิษณุโลก ตรวจสอบสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตน โดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก สิทธิประโยชน์ด้านกฎหมายแรงงาน โดยสำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดพิษณุโลก หลักสูตรการฝึกทักษะด้านอาชีพ โดยสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน เก้า พิษณุโลก นิทรรศการการเกษตรพันไม้ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลก นิทรรศการด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์ อาหารสัตว์ โดยสำนักงานประมงจังหวัดพิษณุโลก บริการตรวจวัดความดันโรงพยาบาลพิษณุเวช การให้คำปรึกษาข้อมูลซิมการ์ด โปรอินเทอร์เน็ต นำเทคโนโลยีเครือข่ายมือถือ ในการเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมอาชีพอิสระและทดลองปฏิบัติ ผลที่คาดว่าจะได้รับ ทำให้ประชาชนนักเรียนนักศึกษาและทหารกองประจำการที่จะปลดเป็นทหารกองหนุน ได้มีโอกาสเรียนรู้และฝึกปฏิบัติอาชีพอิสระที่ตนเองสนใจ ได้ทราบถึงบุคลิกภาพและความถนัดของตน และมีแนวทางในการประกอบอาชีพ แนวทางในการเลือกศึกษาต่อที่เหมาะสมกับตนเอง สำนักงานจัดหางานจังหวัดพิษณุโลกขอจบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ